ทฤษฎีสมคบคิดเปิดสองสิ่งที่จูด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์ฟอร์มร้อนจากทีมชาติอังกฤษแสดงออก ซึ่งอาจเป็นการส่งสัญญาณบ่งบอกว่าอาจจะย้ายร่วมทัพกับลิเวอร์พูล โดยเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทฤษฎีสมคบคิดเปิดสองสิ่งที่จูด เบลลิงแฮม กองกลางฟอร์มเทพ สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษภายใต้การนำทีมของแกเรธ เซาเกตแสดงออกมา ซึ่งอาจเป็นการส่งสัญญาณบ่งบอกว่าอาจจะย้ายร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เยอร์เกน คล็อปป์ เทรนเนอร์ชาวเยอรมนีกุมบังเหียน ทั้งนี้สิ่งแรกที่เขาแสดงออกมานั้นคือร่วมฉลองท่าดีใจกับจอร์แดน เฮนเดอร์สันแบบใกล้ชิดด้วยการเอาหน้าผากชนกัน ซึ่งเป็นท่าที่ทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันใช้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ส่วนสิ่งที่สองนั้นตัวเขาออกมาปกป้องแข้งรุ่นพี่รายนี้ว่าสมควรที่จะได้รับความเคารพเสียทีจากผลงานที่แสดงออกมาในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ หลังจากที่เคยถูกปรามาสฝีเท้ามาตลอด สำหรับจูด เบลลิงแฮม มีโปรแกรมนำสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษลงสนามพบกับตราไก่อย่างทีมชาติฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้ายในค่ำคืนวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย หรือในช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า